sponsoredbyea สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนคลิป Speed Build วันนี้นะคะ mheemee จะมาสร้างบ้าน โดยใช้ภาคเสริมแค่ภาคเดียวนั่นก็คือภาคเสริมที่ชื่อว่า Secret Sanctuary ค่ะ ภาคเสริมเนี้ยทาง EA เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณเบลล่ากอสก็คือ NPC ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรดีคะเป็น iconic ของเกม The Sims 4 เลยเนาะถ้าใครได้เล่นเกมนี้อยู่แล้ว ซึ่งคนที่ดูช่องเราก็น่าจะเล่นเกมนี้กันอยู่แล้ว ต้องรู้จักคุณเบลล่ากอสดีแน่ๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ได้ไปศึกษา lore หรือว่าประวัติต่างๆเนี่ยคุณเบลล่าเขาก็จะอยู่กับ The Sims มาทุกภาคเสริมไม่ใช่ทุกเขาเรียกว่าอะไรคะทุกซีซั่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิม1ซิม2ซิม3หรือซิม4เบลล่ากอสอยู่มาทุกยุคทุกสมัย แต่ว่าสำหรับประวัติซิมใดๆก็ตามนะคะmheemee ไม่ทราบเลยค่ะ เราเล่นเกมเพราะว่าเราชอบสร้างบ้าน ชอบเล่นไปเรื่อยของแท้เท่านั้นเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เราได้ไปนำ floor plans มาจากในพิน เดี๋ยวเราจะขึ้น floor plans บ้านให้ดูกันป้องชุง floor plans เนี้ยเรามองว่ามันน่าจะสวยอะเพราะว่า kit นี้มันจะออกแนวแบบ ตามชื่อเขาก็ Secret Sanctuary เนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ลับอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็เหมือนเป็นห้องลับของเบลล่าหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เคยได้ข้อมูลมาเบลล่าเขาก็เป็น Secret Agent ใช่ไหมเขาก็อาจจะมีห้องลับของเขา แต่โดยรวมเลยนะ ของใช้ใน kit นี้นะ ถ้าใครชอบแนวแนวแบบ traditional หรือว่าแนวแนวที่มันจะมีความชดช้อย มีความ feminine สูงนะคะทุกคนมันจะมีความอ่อนช้อยของความโค้งมน หรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมันจะดูมีความเป็นผู้หญิงเยอะมากๆอยู่ในนั้นเลย แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สง่า ไม่ใช่เป็นสาวน้อยน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น แต่เป็นผู้หญิงที่ดูแบบสง่างามมาก ทุก swatch ของ Sanctuary Kit เนี่ยของ Secret Sanctuary Kit เนี่ยคือแบบมันสง่างามมากแล้วใจจริงๆอ่ะเราก็อยากจะลองสร้างแบบโกธิกสีแดงดำอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันจะเข้ากับความเป็นเบลล่ามาก แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากจะสร้างบ้านภาคหลักที่ใช้ภาคเสริมนี้แบบความเป็นผู้หญิงที่ดูนุ่มนวลลงมา ก็เลยเลือกคู่สีที่เป็นสีชมพูค่ะ แต่ไม่อยากให้มันดูฟรุงฟริงมาก ก็เลยไม่เอาชมพูขาว อยากจะเป็นชมพูครีมน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆเลย ให้มันดูเหมือนเป็นบ้าน คือทรงบ้านเนี่ย เราอยากจะได้แนวแนวFrench cottage อะไรอย่างนี้ก็จะพยายาม เพราะว่า base game มันทำเป็นแนวแนว French cottage สำหรับเราอะนะ มันทำยากมาก แล้วก็มันจะเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยคุ้นชินค่ะ ไม่ค่อยคุ้นชินในที่นี้ก็คือเหมือนหัวตันนะทุกคนเหมือนสร้างไปแล้วก็แบบไม่มั่นใจว่าการที่เราดัดหลังคาโค้ง หรือว่าการที่เราวางอะไรไว้ตรงไหน อันนี้มันจะ represent ความที่มันเป็นสไตล์นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ค่อยๆทำไปปรึกษาคนดูไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ไปไลฟ์สร้างไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปให้ดูกัน flow นะคะ ตัวคู่สีที่เราอยากจะใช้หลักๆที่อย่างที่บอกไปก็คือน้ำตาลเข้มกับชมพู อันนี้คือสีที่อยากจะใช้จริงๆ แต่ว่าใจเราก็อยากจะเอาความขาวความครีมมา drop ความที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำตาลเข้มอะเนาะความที่มันดูแบบสุขุมนุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาสีครีมสีขาวมาทำให้มันดูอ่อนนวลดูละมุนนีละมุนตามากขึ้น แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ มีถึง 3 ห้องนอนด้วยกัน ห้องนอนที่เป็น Master Bedroom เนี่ยก็เป็นของเจ้าของบ้านเนาะส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเด็กน้อยเลยค่ะ ห้อง toddler ห้องเด็กแบบวัยเตาะแตะเลย อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเด็กวัยชาย หรือว่า let's say ว่าวัย teen ก็ได้ ก็เหมาะกับการที่เราเอามาทำเป็นบ้านครอบครัวอีกหนึ่งหลังเลยนะคะ แล้วก็ด้วย floor plans ต่างๆ ที่เราวางไว้เนี่ย เรามองว่าบ้านหลังนี้น่าจะเล่น gameplay และสะดวกมากๆ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น kit Secret Sanctuary ใช่ไหมคะ เราก็เลยสร้างห้องทำงานลับๆ ไว้ให้กับคุณแม่คนสวยของบ้านหลังนี้ อาจจะเป็นบ้าน single mom หรือเปล่า ลูกเด็กเล็กแดงเยอะไปหมด แล้วก็มีความลับของคุณแม่ที่ทำหน้าที่อะไรนะ ถึงหาเลี้ยงลูกๆได้หลายๆ คนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โซนที่เป็นรอบๆหน้าต่างอะไรเงี้ยเราก็จะเอาดอกไม้มาโปะคืออย่างที่หมีมีบอกไปว่าอยากได้ชมพูน้ำตาลแต่ว่าตัวโครงบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสีทาบ้านเราจะเน้นเป็นสีขาวสีครีมแล้วเดี๋ยวพอมาถึงโซนดอกไม้แบบที่ตอนเราเห็นตอนเปิดต้นคลิปอะค่ะเราจะเอาความที่มันเป็นดอกไม้ชมพูมายัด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 ลงไปแทนให้มันดูหน้าบ้านว่า บ้านนี้เขาชอบสีชมพูนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิมมิคหลักๆของบ้านคือถ้าเราจะสร้างบ้านสักหลังนึงอะแบบที่เราชอบทำนะเราจะเลือกคู่สีมาก่อนแล้วก็ต้องหลังจากเลือกคู่สีต้องไปดูในภาคเสริมนั้นๆด้วยนะคะที่เราจะหยิบเขามาทำว่าคู่สีเขาสวยไหมอย่างตอนก่อนที่เราจะเลือกสีชมพูมากับ Secret Sanctuary เนี่ยเราก็ไปเอาโซฟามาตั้งเอาของที่แบบอยู่ในภาคเสริมเนี้ยค่ะเอามาวาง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 ดูว่าเราจะเลือกทำคู่สีไหนดีแต่ว่าถ้าเราพูดอีกแง่หนึ่งนะถ้าสมมติบ้านที่แบบเราสร้างมาเพื่อ gameplay อยากจะทำให้มันดูเป็นบ้าน Family แฟนมาใจมากอะจริงๆไม่ต้องล็อกคู่สีอะไรขนาดนี้ก็ได้ค่ะอันนี้เหมือนทำเป็นบ้านสำเร็จให้ไปโหลดกันมากกว่าเนอะเพราะว่าถ้ามันเป็นบ้านแบบ Family จริงๆมันจะเป็นสีอะไรเหมือนเฟอร์นู้นเฟอร์นี้ตาม gameplay มันจะเข้ามาค่ะอย่างเช่นเราชอบตกปลาใช่ปะเราก็เอาปลามา mount ก็คือเอาเหมือนเอาแบบว่าเอาปลาไปสตาร์ฟไว้แล้วก็แปะตามผนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกถึงความ lived in ของบ้านหลังนั้นเหมือนมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรานำซิมที่เราเล่น gameplay ไปถ่ายรูปเนาะแล้วเราเอารูปมาวางไว้ในบ้านมันก็จะทำให้บรรยากาศบ้านหลังนั้นอะเป็นเหมือนบ้านที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่จริงๆแล้วก็ด้วยความหาทำของดิฉันค่ะทุกคนอยากจะมีบ่อเล็กๆอยู่ด้านหน้าบ้านก็เลยขุดบ่อด้วยจ้ะพอรู้สึกว่าการที่มันมีบ่อน้ำเล็กๆหน้าบ้านใช้การได้ไม่ได้ไม่รู้ขอมีบ่อไว้ก่อนมันรู้สึกสดชื่นนะทุกคนมันรู้สึกแบบอยากเอา art easel มาตั้งค่ะตั้งวาดรูปอยากมานั่งจิบชาเพราะว่าภาคเสริมเนี้ยเขาจะมีถ้วยชาอยู่ใช่ปะในใจก็คือแบบต้องมีที่นั่งจิบชาตามจุดต่างๆของบ้านแน่นอนเพราะถ้วยชาสวยมากแก้วนี่คือแบบชะออนชะแอนชะเอิญชะอายที่สุดน่ารักมากแล้วก็เอาตัวพวกผักใน debug นะคะถ้าสมมติว่าเราเอาตัวไอ้พุ่มเนี้ยที่มันเป็นใบสีขาวๆขึ้นมาค่ะถ้าเราเอาในโหมด build by ธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่สีม่วง แล้วก็เป็นหญ้าไปเลยแต่ถ้าเราเข้าไปใน debug ของ base game นะคะเราจะสามารถ เลือกสีได้ค่ะเขาจะมีสีเหลืองสีม่วงสีขาว ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมี3สีนี้แล้วก็พวกดอกไม้ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นในพวกแคตตาล็อก build by อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไปอยู่ใน debug ของภาคหลักเนาะเพราะว่าเราใช้แค่ภาคหลักกับ Secret Sanctuary เลยแล้วก็ดอกไม้ที่เราเลือกสรรมาโปะโปะโปะเราก็จะเน้นเป็นสีชมพูหลักๆเลยค่ะแล้วค่อยมาแซมด้วยสีขาวเอามาย่อบ้างขยายบ้างตัวบ้านเดี๋ยวเราจะยก foundation ขึ้นนะคะเราอยากจะให้มีบันไดเดิน step ขึ้นไปบนบ้านแต่ทีเนี้ยถ้าเรายกขึ้นแล้วเราเอาของใน debug อะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า grid สิ่งของอะค่ะ grid ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมๆที่เป็นสีเขียวเห็นป่ะหลังจากเราหยิบมาถ้าสมมติ grid ตัว grid ขอบเขียวมันไปขี่กับบ้านที่ยก foundation ขึ้น ของมันจะลอยขึ้นค่ะ มันจะไปเท่ากับ foundation ตรงนั้น เราก็เลยยังไม่ยกตัวบ้านขึ้น แล้วก็วางของอะไรให้เรียบร้อยก่อน หลังจากวางแล้วนะคะ ให้เราลดระดับผนังเพื่อที่จะเข้าไปเช็คด้านในตัวบ้านว่าใบไม้ทะลุหรือเปล่า ขั้นแรกเลยนะ วางของ ขั้นที่2พอได้ของตามใจต้องการแบบด้านนอกเห็นแล้วโอเค เข้าไปเช็คด้านในบ้าน ถ้ามีจุดไหนที่ใบไม้ทะลุให้ขยับเขาค่ะ ขยับเขาออกไปยังจุดที่เราต้องการ และขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยมากดที่ตัวบ้านและดึงลูกศรขึ้นมา เพื่อที่จะยกระดับบ้าน มันจะเป็น step การสร้างบ้านที่1เลยของไม่กระเดิดขึ้นมาของไม่ลอยจากพื้น2เลยของจะไม่ทิ่มทะลุเข้าบ้านแน่นอนค่ะ ก็จะเป็น step เล็กๆน้อยๆที่อาจจะดูยุ่งยากหน่อยแต่งานมันจะเนียบก็เท่านั้นเลย ด้านหน้าบ้านนะคะ เราเอารั้วจากใน debug เนาะเราไม่อยากให้มันดู perfect มากด้วยการแบบตีรั้วในโหมดสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาซุ้มตัวนี้จากในโหมดสร้างค่ะ แล้วก็รั้วไม้ข้างๆเนี่ยเราก็จะเอามาเล่นกับพุ่มไม้ต่างๆ เหมือนมีรั้วไม้วางต่อกัน แล้วก็เอาพุ่มไม้มาปิดจบรั้วรั้วอาจจะไม่ได้ใหม่มาก อาจจะเป็นรั้วที่เอียงเอกเขนกกระเทเล่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้มันดูแบบ เหมือนเป็นบ้านที่อยู่กันมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะ ไม่เป็นบ้านที่ดูไม่เนียบเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่ายังดูชดช้อยอ่อนช้อยอยู่ และใช่ค่ะ ดิฉันเอาแผ่นหินใน debug มาเรียงค่ะทุกคน และหินที่เราเลือกเรียงในบ้านนี้ก็คือหินกลมๆค่ะทุกคน มันจะ เป็นหินที่มีหลายรูปร่างหลายขนาด เทคนิคการวางนะคะ ก็ ตั้งใจไว้ก่อนเลยว่าเราอยากจะให้มีหินอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็หยิบให้มันไม่ซ้ำกันค่ะ แล้วก็หมุนหมุนทุกอันเลยนะคะ หมุนให้มันดูแบบไม่มีอันที่เหมือนกันมาต่อกัน หมุนไปก่อนนี่ทางซ้ายนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปเพราะว่าโซนเนี้ยเราอยากจะเป็นที่นั่งจิบชาด้านนอกบ้าน ก็จะมีโต๊ะ มีร่มอยู่บนโต๊ะให้ความร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใบไม้อะไรมันจะได้ไม่ปลิวลงหัว จิบชาริมบึงหน้าบ้าน แล้วก็จะได้เห็นตัวบ้านด้วยเป็นการแบบชื่นชมบรรยากาศเป็น outdoor ของบ้านนี้ค่ะ แล้วก็โซนด้านหน้าบ้านก็จะมีโซนเพาะปลูกพืชเนาะเนี่ยก็ค่อยๆไล่แผ่นหินเข้าไปเลยค่ะทุกคนไล่ไปจนถึงตัวบ้านด้านในต้องค่อยๆทำใจเย็นๆซึ่งเรารู้สึกสนุกนะ <laughs> คือบางคนอาจจะแบบรู้สึกขี้เกียจถ้าเราทำสิ่งเนี้ยในไลฟ์อะเรามั่นใจเลยว่าเราขี้เกียจเพราะว่าเราอยากอ่านแชทแต่อันนี้เราทำตอนเราอัดค่ะทุกคนเหมือนเรารู้แล้วว่าแบบฉันจะเรียงแน่นอนเพราะว่าถ้าฉันเรียงเนี่ยบ้านมันจะดูอ่อนช้อยชดช้อยกว่าเดิมก็เลยมานั่งเรียงอยู่คนเดียวเพลินๆเสียงจุ่มปุ๊กจิ๊บจุ่มปุ๊กหลังบ้านอะไรอย่างงี้เพลินๆไปค่ะมันเหมือนเป็น ASMR healing แล้วก็แบบการใช้ความคิดของเราในการสร้างบ้านเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนได้หาอะไรงานอดิเรกทำจริงๆอะทุกคนมันเป็นเหมือน hobby ที่แบบเราจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มาสร้างบ้านมาเอาสมองที่ควรจะไปปวดหัวกับเรื่องดีๆเอามาปวดหัวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องระบบเกมอะไร ผลัดกันเอาสมองที่จะใช้คิดเรื่องต่างๆในชีวิตที่ควรจะคิดเอามาปวดหัวกับระบบเกมแทนนะคะสลับกันปวดหัวใน debug ของ base game เขาจะมีต้นไม้ห้อยลงมาจากฟากฟ้าก็เอามาเสริมเติมแต่งโซน balcony ก่อนที่จะเดินเข้าไปด้านในบ้านเนาะแล้วก็ไฟ base game เนี่ยที่เป็นไฟด้านนอกบ้านไฟแปะผนังนะคะคือแบบใหญ่มากใหญ่จะครึ่งหนึ่งของประตูแล้วก็เลยหานานมากว่าแบบโหฉันจะเอาไฟอันไหนดีวะเนี่ยอันนู้นอันนี้ก็คือดูใหญ่ดูเถอะทะกว่าบ้านไปหมดเลยก็เลยมาเจอตัวนี้นะคะทุกคนที่มันยังดูแบบ มีความอ่อนช้อยของวัสดุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัว awning อันนี้มาแปะนะคะทีเนี้ยตัว awning ก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนหน้าม้าของประตูบ้านอะ คือพอเราแปะไปถ้ามันเตี้ยลงมาทับประตูในสเกลที่แบบ plumb bob ของซิมเขาโดนอะเขาจะเดินผ่านมาไม่ได้นะเพราะว่าตอนที่เราเอามา play test เนี่ยอย่างเงี้ยมันเตี้ยไปเราต้องกดให้มันขึ้นสูงกว่าประตูไปนิดนึงอะค่ะน้องซิมถึงจะเดินผ่านได้เนาะด้านในบ้านเราก็จะเอาพื้นไม้ตัวนี้เลยมาปูไว้เราไม่ได้อยากได้บ้าน modern เราไม่ได้อยากได้บ้านที่ใหม่มากเราอยากได้บ้านที่แบบมีกลิ่นอายของความ traditional มีกลิ่นอายของความแบบ วินเทจเบาๆ antique หน่อยๆแต่ ก็ยังดูได้รับการเขาเรียกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์มันได้รับการคัดเลือกมาอย่างดีว่าควรจะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วกระจกด้านหน้าบ้านตรงเนี้ยเต็มตัวอันเนี้ยมาจาก Secret Sanctuary ค่ะพอเดินเข้ามาใช่ไหมคะจะมี coat rack ปลอมๆวางไว้มี ottoman ให้นั่งมโนว่านั่งเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็โต๊ะ console table ตัวนี้จากของ base game รูปภาพอันนี้สวยมากจากของ Secret Sanctuary คือสวยแบบสวยจริงๆนะทุกคนมันแปะแล้วมันจบมันจะมีสไตล์หนึ่งที่เราเคยสร้างใน Real Estate ค่ะหอพักมีจองล้างกับมีจองผลาญใช่ปะ เป็นสไตล์ที่คนดูเขาตั้งมาให้เราถ้าจำไม่ผิดนะชื่อสไตล์ว่า Shabby Chic เราแบบหูคุณผู้ชมสไตล์ Shabby Chic นี่คือเข้ากับ kit นี้มากเพราะว่ามันมีความอ่อนช้อยชดช้อยมีความละเมียดละไมของแบบการแกะสลัก กรอบรูปโซฟาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเข้ามากถ้าใครสร้างบ้านแนว shabby chic เก่งๆอะ เราว่าเอา kit นี้ไปนะหรือว่าใครชอบบ้านแนวแบบวินเทจเบาๆมีกลิ่นอายของลองไปหากันดูเองแล้วกันนะคะชื่อว่า shabby chic นะมันจะแบบมันใช่เลยอะกับอันเนี้ยเพราะเราอธิบายไม่ถูกจริงๆค่ะมันจะมีความอ่อนช้อยของเส้นสายลวดลายต่างๆแต่ไม่ได้เก่า ขนาดนั้นน่ะไม่ได้เก่าขนาด traditional จ๋ามันจะอยู่แบบ เอาไปหากันเองนะทุกคนนะรับรองว่าคนที่ชอบสไตล์อะไรแบบเนี้ยน่าจะชอบแน่นอนแล้วก็mheemeeก็เอาสไตล์นั้นมาตั้งต้นลองไปหาในพินหรือหาอะไรก็ได้น่าจะเห็นภาพเป็นภาพเดียวกับเราค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างบ้านซึ่งจะเป็นห้องน้ำแบบใหญ่อะทุกคนแล้วภาคหลักเนี่ยมันจะไม่มี กิจกรรมอื่นเข้ามาเลยใช่ปะเราก็เลยแบบคือถ้ามันมีการซักผ้าด้วย laundry day อะไรอย่างเงี้ยเราก็น่าใส่ถังซักผ้านะเพราะว่ามันดูแบบห้องน้ำใหญ่ด้านล่างทำเป็นแค่ powder room ก็พออะไรเงี้ยแต่ว่า ลองคำนึงถึง gameplay แล้วถ้ามีแค่ base game มันก็คงจะต้องเป็นห้องน้ำแบบ full functional ไปเลยก็ใส่ bathtub ไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรามีเด็กน้อยเด็กวัย toddler เราก็ต้องใช้ bathtub ในการอาบน้ำเด็กน้อยเนาะตัดภาพเข้ามาบริเวณด้านนี้ค่ะจะเป็นโซน living area จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น living room แบบใหญ่ๆยาวๆอันเนี้ยริมหน้าต่างตรงเนี้ยเราตั้งใจมากเลยคือที่เราเอา floor plans นี้มาเพราะเราเห็นโซนนี้แล้วเราอยากจะให้เขานั่งจิบชาค่ะแล้วมันก็เป็นไปได้อย่างที่ใจหวังจริงๆถัดออกมาตรงนี้โซนกว้างๆตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเตาผิง ผิงไฟเตาผิงกับโซฟาอันนี้นะคะแล้วก็ถ้วยชาด้านขวาเนี่ยมาจาก Secret Sanctuary นะคุณผู้ชมดูสีชมพูเขาดิละมุนมากเป็นชมพูที่ดีแล้วมันเข้ากับสีน้ำเงินเข้มแบบนี้แบบโอ้ยน้ำเงินเข้มอะไรน้ำตาลเข้มเข้ากันมากส่วนพรมเนี่ยเราเลือกไม่ได้จริงๆ base game มันน้อยอะแต่ว่าสไตล์ traditional base game มันก็เอาอยู่พอตัวเนาะโชคดีที่มีพรมตัวนี้ที่มันมีความครีมและความสีฟ้าสีฟ้าเนี่ยมันก็เอามาดูโซนนี้มันไม่ดูแบบแปลกแยกไปเพราะว่าหมอนบนโซฟาอันนี้มีสีฟ้าค่ะแล้วก็ตัวทีวีก็มาจากภาคเสริมนี้เหมือนกันนะคะ ขอบขอบห้องนี่ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอยากจะใส่เครื่องเล่นซีดีไปจาก Secret Sanctuary แล้วก็เอาตัวรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยมาวางไว้เหมือนเป็น บ้านคนรวยอะเนาะบ้านก็ไม่ได้เล็กจริงๆอยากสร้างบ้านเล็กแต่สร้างไปสร้างมาเอ้าขนาดกลางเสยด้านหลังตรงนี้นะคะเราเอาคอลัมน์มาแปะก็คือเสาเนาะแล้วก็เปลี่ยนผนังเต็มให้เป็น spandrel ค่ะเปลี่ยนให้เป็นขื่อด้านบนเพื่อที่ว่า จะได้ดูเป็นการต่อเนื่องห้องที่ไม่ได้เล็กเกินไปแต่ว่ามีการแบ่งแยกอยู่ไกลๆแล้วก็ใช้ เซตห้องครัวจากภาคหลักนะคะภาคหลักถ้ามาแนวแนวเนี้ยไม้เข้มๆ แนวแนว tradition ภาคหลักเขาจะตอบโจทย์มากเราก็เลยแบบไม่ยากเท่าไหร่ในการเลือกเซตห้องครัวเนาะก็ตกแต่งไปค่ะแต่ว่าพวกดอกไม้หรือว่าองค์ประกอบต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เลือกให้มันใหม่เกินบ้านไปมากก็อาจจะเป็นกระถางดอกไม้แบบอิดๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีเหยือกชา มีขวดน้ำหวานมีโถผลไม้อยากจะวางทุกอย่างเข้าไป และตอนซิม play test ค่ะทุกคน น้องซิมทำบ้านไหม play test ต้นคลิปทุกคนอาจจะเห็นว่าโอ้โหเป็นการ play test บ้านเป็นการถ่ายภาพแบบ cinematic ที่ดูราบรื่นยิ่งนักอยากจะบอกว่าเบื้องหลังกระอักมาก ไม่ว่าซิมจะพูดคนเดียวไม่ว่าน้องซิมจะไม่เดินไปอย่างที่เรากำหนดไว้หรือไม่ว่าน้องซิมจะเผาห้องครัวดิฉัน ดิฉันก็จะต้องทุบใหม่แล้วก็สร้างใหม่แล้วก็อัดฉากนั้นใหม่ เลือดตาแทบกระเด็นใครว่าสร้างบ้านยากพาซิมมา playtest และได้วิดีโอสวยๆ ยากกว่านะคะ เก้าอี้ทานข้าวตัวนี้สวยมากจากของ Secret Sanctuary ค่ะ โต๊ะของ base game ดูดิ ภาคเสริมนี้คือถ้ามีแค่ base game อะเรามองว่ามันเข้ากันมันโอบกอดกันได้ดียิ่งนัก พี่จ๋าพี่จ๋ามันเข้ากันดีมากทุกคนมันดูเหมือนแบบมาด้วยกันเลยอะในเวอร์ชั่นที่แบบว้าวของสวยของสวยจริงๆนะคะ ทุกคนภาคเสริมนี้เราชอบอะเราคนหนึ่งที่ไม่ได้สร้างบ้านแนว modern โมใจเราชอบมาก ประเด็นเลย ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานลับ คุณผู้ชมเห็นไหมด้านประตูอะประตูที่จะเดินเข้ามา มันจะเป็นอีกด้านนึงมันจะเป็น โซน bookshelf โซนวางหนังสือ แล้วทีนี้พอเราเปิดโซนวางหนังสือเข้ามา มันจะแบบ คือมาเป็นอะไรที่สวยมากอะมันเป็นชั้นหนังสือที่มีความโค้ง แล้วแบบดีอะดีมากอะคือไม่ว่าจะเอาชั้นหนังสือนี้ไปวาง ไว้ตรงไหนของบ้านอะมั่นใจได้เลยว่าสวยจะไปทำเป็นโซนดูทีวีก็ได้ทุกคน ก็สวย แต่เราตั้งใจจะทำเป็น library ลับๆ แล้วก็เป็นห้องนั่งทำงานของคุณแม่ลับๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามจะเอาเครื่องมือ skill มาใส่ไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไร โชคดีที่ตอนสร้างบ้านหลังนี้ไปไลฟ์สร้างในช่องดำอะเนาะ แล้วเขาอะมีคนผู้ชมเนี่ยแหละ บอกว่าใส่ไวโอลินไหมดูเข้ากันดี แล้วพอใส่เข้าไปแบบ เฮ้ยมันใช่เลยว่ะ อาจจะเป็นแบบห้องดนตรีลับของคุณแม่ จริงๆแล้วแม่เป็นเซียนเรื่องการสีไวโอลินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคมากๆเลย ใส่เตาเผาเข้าไปบ้านนี้จะมีเตาเผา3ที่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราอยากจะ present ความที่มันเป็นภาคเสริมนั้นๆนะคะ คือบ้านไม่ว่าคือทุกคนทำความเข้าใจอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าหมี่มีอ่ะ มาสร้างบ้านภาคหลักกับภาคเสริมใดๆก็ตามของ The Sims อะไรอย่างเงี้ย เราแค่อยากจะดูว่า ถ้าสมมติเรามีเป็นผู้เล่นที่มีแค่ภาคหลัก แล้วมีภาคเสริมนั้นๆเข้ามาผนวกอะค่ะ บ้านที่ได้มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ก็เท่านั้นเลย แล้วก็อยากจะพยายามชูรสภาคเสริมนั้นๆ อย่างเช่น ในกรณีนี้เราได้ภาคเสริมมาจาก EA ใช่ไหมคะ เขาสปอนมาให้เราใช่ไหม เราก็จะพยายาม present ความเป็นภาคเสริมเนี้ยให้มากที่สุด เท่าที่ creator ตัวน้อยๆ คนหนึ่งจะทำได้ค่ะ แล้วก็คิดว่าบ้านหลังเนี้ยmheemeeทำได้ดีเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะช็อปภาคเสริมไม่ว่าช่วงลดราคาหรือช่วงไม่ลดราคานะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมใส่โค้ด MHEEMEE ลงไปในช่อง promo นะคะ คุณผู้ชมจะได้ภาคเสริมนั้นไปเล่น และยังเป็นการ support ช่องของเราด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้โค้ดมาโดยตลอดและยังใช้ต่อไปmheemeeขอขอบคุณไว้ณตรงนี้เลยอาจจะขอบคุณกันทีหน่อยเพราะว่าช่วงนี้สปอนลงหนักมาก ก็ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ เพราะว่าพวกค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้แรงกำลัง support จากคุณผู้ชม หมี่มีก็คงไม่ได้ทำช่องต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เนาะ เพราะว่าแรงกำลัง support จากคุณผู้ชมเป็นการ support คอนเทนต์ของช่องเราจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะจัดสเปคคอมตามหมี่มี เพราะว่าอันนี้เราพูดเผื่อไว้นะในปี 2025 และในอนาคตเนี่ย การเล่นเกมของเราอาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเกมที่เข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้สเปคคอมที่ในระดับหนึ่งเลย ซึ่งสำหรับเรานะคอมตัวนี้ที่เราใช้อะค่ะสเปคคอมก็โอเคสำหรับเราเรามองว่ามันลื่นมาก เรามีฟุตดองเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวหมี่มีนะคะจะแปะลิงก์ Shopee ไว้ด้วยเป็น Affiliate Program ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ได้ร่วมกับ Shopee เนาะคือคอมพิวเตอร์ของหมี่มีนะคะจะสเปคประมาณ Intel i7 แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเปิดดู <laughs> ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม อยู่ดีๆก็พูดถึงเฉย จะใช้ CPU นะคะ เป็น Intel Core i7 1 รุ่นอะไรวะทุกคน 13700 KF แต่ว่าตอนที่เราซื้อเหมือนเขาไม่ค่อยแนะนำ KF เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราใช้ในการ stream ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครมีความรู้หรือว่านำไปปรึกษาร้านคอมเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้ากับการเล่นของคุณผู้ชมมากขึ้นก็ทำนะคะ เพราะว่าหมีมีไม่ค่อยรู้เรื่องคอมนะ แต่ว่าเราแค่มาบอกเฉยๆว่าสิ่งที่เราใช้คืออะไรนะคะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยหมีมีใช้รุ่น GeForce RTX 4070 Super นะคะ แล้วก็ Memory ของเครื่อง RAM ใช่ไหมเราใช้ 32 กิก แต่ว่าหมีมีไม่ได้ใช้แบบ 32 อันเดียวอะค่ะหมีมีใช้ 8 กิก 4 อัน อันนี้ตอนที่เราซื้อเนี่ย น้องเขาแนะนำว่าถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสพังได้อะค่ะ เพราะว่ามันต้อง run ในการเล่นเกม ถ้ามันพังไปสล็อตหนึ่ง มันก็ยังจะเหลืออีก 24 กิกอะไรอย่างเงี้ยที่ยังอุ้มการทำงานของคอมเราอยู่ แล้วก็ณเวลานั้นเราก็อาจจะไปหาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือที่เขาแนะนำมานะคะ ส่วนตัว SSD 2 เทราไบต์อันนี้หมีมีไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไร แต่ว่ามันเป็นไดรฟ์ไว้สำหรับเราลงเกมเนาะ เราก็จะมีแบ่งเป็น1ไดรฟ์ค่ะสำหรับ The Sims โดยเฉพาะเลย แล้วก็อีกไดรฟ์หนึ่งเนี่ยสำหรับจิปาถะสปอนเซอร์เข้าหรืออะไรเงี้ย เราก็จะแยกไดรฟ์กันให้มันแบบว่าชัดเจนไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสเปคคอมคร่าวๆนะของหมี่มีนะ คุณผู้ชมเอาสเปคนี้ไปจัดตามก็ได้ตอนนั้นหมี่มีจัดมาเนี่ยมันก็ราคาสูงพอสมควรแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไอทีอะค่ะ ราคามันจะ drop ลงเรื่อยๆอยู่แล้วก็ลองไปดูกันละกัน แล้วก็ แอปพลิเคชันที่เราใช้ตัดต่อนะคะ เราโยกนะ เราไม่ได้ตัดต่อในคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่ถนัดจริงๆ เรารู้สึกว่าการที่เราตัดต่อในน้องแพด A5 ของเรา เราทำได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นมากกว่ามาจับคอมอะค่ะ เพราะเราไม่ได้ว่างเปิดคอมขนาดนั้นเนอะเราก็จะใช้แอปน้องโลเผื่อใครสนใจนะคะ ก็ไปจัดสเปคอะไรพวกนี้ตามได้เลย แล้วก็เมาส์ที่หมีมีใช้เพิ่งเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่ The Sims แบบ ปุ่ม cursor เมาส์มันกดไม่ค่อยติดแล้วมันหมุนทีมันหมุนติ้วเรานึกว่าเมาส์เราพังค่ะ แต่เปล่าเป็นที่เกมนะคะ เราได้ไปสอยเมาส์ใหม่มาเข้ามือมากค่ะ Logitech G304 ค่ะทุกคนดีมากแต่ติดอย่างเดียวสำหรับเราติดอย่างเดียวเลยรุ่นเนี้ย เสียงดัง ดังมากแกดังกบป๊อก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 อยู่อย่างนี้ แล้วก็ไมโครโฟนที่หมี่มีใช้หลายคนถามกันมาเยอะมากว่าใช้ไมโครโฟนอะไร ใช้ Blue Yeti นะคะ กดตามลิงก์นี้ไปช็อปกันได้เลย เก้าอี้นั่งเล่นเกม คุณมีไม่ปวดหลังเหรอคะ ไม่ปวดเลยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเรานั่งประมาณ let's say นะ max เลยนะ 4 ชั่วโมงครึ่งอะ4 ชั่วโมงครึ่งที่นั่งเล่นเกมอยู่ เป็นเก้าอี้ของ TT Racing นะคะ เป็นสีชมพูดำ ทาสการตลาดจัดๆกันทุกคน แผ่นรองเมาส์เราก็ใช้จาก Logitech เหมือนกันนะคะ เราติดแบรนด์นะคะ ส่วนจอคอมพิวเตอร์ของเราที่เราใช้ในการเล่นเกมเนี่ย จะเป็นของ Acer ใช่ ก็ประมาณนี้ค่ะ คุณผู้ชม gadget ต่างๆ ที่เราได้ใช้เนอะหูฟังที่เราใช้ในการตัดคลิปหรือว่าใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรอะฟังนู่นฟังนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นของ Apple ค่ะ เป็นตัว noise cancellation เป็นตัวใหม่ดีมากดีมากเสียงดีสุบๆ อยากจะให้รู้กัน บ้านไม่ได้พูดถึงขายของอย่างเดียว นี่เราเดินทางมาถึงห้องน้ำแล้วนะคะ กลัวพูดไม่คุณผู้ชมมันจะพูดยังไงให้ทันนะเข้าใจปะเป็นคนพูดน้ำไหลไฟดับอยู่แล้วด้วยอะเรามาดูห้องน้ำ ensuite bathroom กันค่ะ ห้องน้ำมันจะเป็นธีมเดียวกันหมดเลย แล้วก็ห้องนอนต่างๆที่ใช้อะไรเงี้ยเหมือน Secret Sanctuary คุณผู้ชมก็จะเห็นได้แล้วว่าหมี่มีหยิบใช้อะไรบ้างเนอะเรามาดูในห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำนะคะ ใน master bedroom เนี่ยมันจะเป็น ensuite bathroom มันจะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมแล้วถ้ามันใหญ่มากเราก็เลยแบ่งครึ่งห้องน้ำแบบไม่ได้แบ่งครึ่งสิ แบ่งฝั่งค่ะ เป็นฝั่งที่อาจจะใช้แค่ล้างมือ เช็ดตัวส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โซนชิงช่องหรือว่าโซนอาบน้ำเราก็จะแบ่งครึ่งแล้วก็เอา archway มาติดค่ะ เหมือนแบ่งโซนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาสร้างเราก็แบบเออไหนๆก็หยิบของแล้วก็หยิบทีเดียววางไปเลย ด้านบนเนี่ยก็จะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนหลัก1อัน แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะเป็น share bathroom เผื่อเด็กๆเขามาใช้ห้องน้ำกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ถ้าใครโหลดไปเล่นแล้ว ฝากแวะมาบอกกันหน่อยสิว่าเล่น gameplay ง่ายไหมเพราะว่าจากประสบการณ์ของเรานะการดูด้วยตาเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าบ้านหลังเนี้ยมันต้องเล่น gameplay ง่ายแน่นอน ทุกๆอย่างอะทุกๆฉากทุกตอนนั้นมีความหมาย แล้วก็ห้องเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกแต่งไปในสีชมพูให้หมดเลยส่วนใครที่นำบ้านหลังนี้ไปเล่นแล้วนะคะ แวะมาบอกกันด้วยว่าชอบหรือเปล่าแนวนี้ อันนี้เป็นแนวที่เราไม่ค่อยได้สร้างในช่องเราสักเท่าไหร่นานๆจะเห็นสักที ถ้าไม่ได้มี Secret Sanctuary นานๆจะเห็นจริงๆ แต่จริงๆ เรามีคอนเทนต์อยู่นะสร้างบ้าน cottage แนวๆนี้เราอยากได้เป็น French Country แต่ว่าจะไปสร้างแบบใช้ทุกภาคเสริมเลยค่ะใน Henford on Bagley หลังนั้นก็เคยแบบมานั่งไลฟ์สร้างไปด้วยแล้วอะไรเงี้ยในช่องดำแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปนั่งทำคอนเทนต์ต่อจริงๆจังๆสักทีเพราะว่าภาคเสริมใหม่มันออกมาเยอะมากแล้วเราก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็อยากจะนำภาคเสริมที่ทาง EA เขาสปอนเซอร์หมี่มีมาเนี่ยเอามาแจกทุกคนด้วยนะคะ เวลาสร้างบ้านทุกครั้งอย่าลืมติดไฟเพราะว่าหมี่มีลืมบ่อยมาก อย่าลืมใส่ขยะนอกบ้านเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะลืมนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนเราคิดว่าเราลืมใส่ขยะนอกบ้านนะคะ ถ้าใครโหลดไปแล้วแบบอุ๊ยไม่มีลืมขยะก็ไปเติมกันได้เลยนะคะ เข้าโหมดสร้างไปเติมกันได้เลย อย่างที่บอกไปว่าสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องการสร้างไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามนะคะ ช่องหมี่มีมี tips and tricks เป็น playlist นะคะ เข้ามาที่ช่องเราแล้วไปดูใน playlist ได้เลย มันจะช่วยให้คุณผู้ชมสร้างบ้านได้สนุกขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ทุกคนดูคอนเทนต์ในการสร้างบ้านช่องเราแล้วก็ enjoy กันหมี่มีก็ enjoy ในการสร้างบ้านมาก สัญญาว่าจะสร้างบ้านออกมาเนี่ยแหละทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบทำตามสิ่งที่คนดูขอกันไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ